ใกล้วันคริสต์มาสและวันปีใหม่แล้ว คุณผู้ฟังที่คลิกเข้ามาฟังคลิปนี้อาจจะกำลังมองหาของขวัญดีๆ ให้คนที่คุณรักใช่ไหมครับ แต่ก็อาจจะยังคิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรดี วันนี้ผมยก gadget ของขวัญดีๆ ห้าสิบ ชิ้น เอามาแนะนำให้คุณผู้ฟังฟัง และของขวัญพวกนี้หาซื้อได้ในราคาไม่เกิน สองพัน บาท ลองติดตามฟังกันดูครับ ของขวัญชิ้นที่หนึ่ง หมวกแก๊ป หมวกแก๊ปก็เป็นของขวัญที่เบสิกอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าหาร้านที่จัดทำก็สามารถพิมพ์ชื่อพิมพ์ลายให้เป็นชื่อของตัวเองได้เผื่อทำหมวกคู่เอาไว้ให้แฟนครับ ของขวัญชิ้นที่สอง Mouse Gaming สำหรับคนที่มีน้องชาย พี่ชายหรือว่าแฟนที่เป็นสายเกม อันนี้ได้ใจแน่นอนครับ และราคาก็ไม่น่าจะเกิน สองพัน บาท หรือว่าอาจจะ สองพัน นิดๆต้นๆนะครับ ก็เพิ่มงบไปดู ของขวัญชิ้นที่สาม Mouse Bungee Mouse Bungee ก็เป็น gadget ของสาย gaming ประเภท เอฟ พี เอส นะครับ พวกเกมประเภท Overwatch หรือว่า Valorant ครับ มันจะช่วยให้การเคลื่อนไหวของเมาส์เนี่ยไม่พันกับสาย แล้วมันจะทำให้จับเมาส์แล้วก็เล่นได้สนุกขึ้น อันนี้ก็ได้ใจแน่นอนเช่นกันครับ ราคาก็ไม่แพง มีตั้งแต่ชิ้นละร้อยกว่าบาทไปจนถึงชิ้นละพันกว่าบาทก็แล้วแต่ฟังก์ชันที่มันมี ไอเดียที่สี่ก็จะเป็นเคสหูฟังไร้สายหรือว่า AirPods Case AirPods Case ก็ของสาวก Apple นะครับ แล้วก็เคสหูฟังไร้สายก็มีขายทั่วไปตามท้องตลาด เลือกลายน่ารักน่ารักได้เลย มีเยอะแยะเต็มไปหมดครับ ไอเดียอย่างที่ห้า Laptop Case หรือ MacBook Case อันนี้จะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่ชอบเอาแล็ปท็อปไปทำงานข้างนอก เพราะว่ามันจะป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็มันจะต้องเปลี่ยนบ่อยๆด้วย เพราะว่ามันเสื่อมสภาพบ่อย ก็ซื้อให้ได้เลยเป็นของจำเป็นอยู่แล้ว ไอเดียอย่างที่หก แก้ว tumbler อันนี้จะเป็นของที่ใช้ประจำอยู่แล้วสำหรับคนที่ชอบเอาน้ำชากาแฟ ไปกินตามคาเฟ่หรือว่าบางทีใช้ลดราคาได้ด้วยพวกตาม Starbucks นะครับ แล้วก็บางคนก็สั่งชากาแฟขึ้นไปกินบนโต๊ะที่ออฟฟิศก็เป็นของใช้ประจำวันอยู่แล้ว ไอเดียอย่างที่เจ็ด เทียนหอม เทียนหอมก็จะเป็นของใช้แบบอาจจะเฉพาะกลุ่มนิดนึงต้องลองถามคนที่จะซื้อไปให้ดูว่าเขาใช้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ใช้เขาก็ไม่ใช้เลย ซื้อไปก็ตั้งทิ้งเปล่าๆ ซื้ออย่างอื่นดีกว่า ส่วนตัวผมผมชอบใช้ผมชอบจุดตอนแบบนั่งสมาธิหรือว่าอ่านหนังสือหรือบางทีแบบจุดในห้องเปล่าๆก็ได้มันจะช่วยแบบรีแลกซ์ผ่อนคลายนะครับ ไอเดียของขวัญอย่างที่แปด โคมไฟอาร์ตแบบติดๆ cool ๆมีให้เลือกจริงๆหลายแบบมีตั้งแต่แบบเป็นทรงตัวการ์ตูนหรือว่าเป็นทรงแบบประติมากรรมมี แอล อี ดี ข้างในนะครับ ก็ลองหาซื้อดูตามอีเกียหรือว่าห้างทั่วไปมีหมด เอาไว้ตั้งบนโต๊ะอ่านหนังสือก็ได้หรือว่าบนหัวนอน หรือเอาไว้ทำ background เวลาทำเป็นแบบคลิป YouTube หรือ vlog อะไรอย่างนี้ก็สวยดี ไอเดียของขวัญอย่างที่ เก้า ก็บอร์ดเกมครับ บอร์ดเกมจริงๆมีหลายราคา มีตั้งแต่เกมเล็กๆไปจนถึงเกมแบบเหนือ สองพัน ขึ้นไป หรือบางเกมก็เป็นหมื่นก็มีนะครับ ก็ลองเลือกซื้อตามงบที่คุณผู้ฟังมี เกมเล็กๆเล่นง่ายๆ อย่างเช่น Splendor Rigretto Coup Uno หรือว่า Werewolf แล้วก็มีอีกเกมหนึ่งที่เขาแนะนำมาเป็นเกม ชื่อว่า We Are Not Really Stranger อันนี้ผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน พวกนี้ก็หาได้ง่ายราคาไม่แพง ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรืออาจจะพันต้นๆ อะไรพวกนี้ แล้วมันจะทำให้เราได้ใช้เวลาร่วมกันด้วย ของขวัญอย่างที่ สิบ หมอนพิมพ์ลาย หมอนพิมพ์ลายก็เป็นอะไรที่เบสิกอยู่ละ ไว้สำหรับให้คนรักให้แฟนสามารถพิมพ์ลายเป็นแบบรูปคู่ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นรูปหน้าเราก็ได้ครับ ของขวัญอย่างที่ สิบเอ็ด แก้วพิมพ์ลาย อันนี้ก็เบสิกเช่นกัน สามารถพิมพ์ลายเป็นรูปหน้าเราหน้าเขาหรือว่าเป็นรูปคู่ก็ได้ครับ ไอเดียอย่างที่ สิบสอง เซตชงชานมไข่มุก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาใหม่ มันจะเป็นเซตเซตแล้วก็มีไข่มุก มีชา แล้วก็อาจจะมีถ้วยเป็นเซตอยู่ข้างในด้วย อันนี้ก็สามารถทำให้เราได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวหรือคนที่คุณรักได้ด้วย ไอเดียอย่างที่ สิบสาม กระเป๋าตังค์ อันนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ ไอเดียอย่างที่ สิบสี่ ครับ Charging Station อันนี้จะเป็นสำหรับคนที่มี gadget ทางเทคโนโลยีเยอะๆ พวกแบบนาฬิกา Smart Watch หรือว่า iPhone แถมยังมีหูฟังด้วย อันนี้เขาจะเป็น station สำหรับชาร์จแบตสำหรับทุกอย่างเลยที่มีที่เป็นอุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีครับ ลองถามดูถ้าเขายังไม่มีก็เป็นตัวเลือกที่ดี ไอเดียของขวัญอย่างที่ สิบห้า ชุดยกเวท มันจะเป็นเซตแบบสามารถปรับระดับน้ำหนักได้ แล้วก็เป็นดัมเบลในการแบบยกเพื่อแบบปั้นกล้ามที่แขนที่ทุกส่วนในร่างกายนะครับสำหรับคนที่เป็นสายออกกำลังกายก็ถ้ายังไม่มีซื้อให้ได้เลย ไอเดียอย่างที่ สิบหก หนังสือครับ หนังสือก็จะเป็นของเฉพาะทางที่คนอ่านก็อ่าน คนไม่อ่านก็ไม่อ่าน ลองถามเขาดูก่อน แล้วคนอ่านก็จะอ่านแบบแนวเดียว หรือว่าอาจจะแบบไม่กี่แนวที่เขาชอบ ลองถามเขาดูว่าเขาชอบอ่านหนังสือแนวไหน แล้วก็เคยอ่านเล่มนี้หรือยัง ก็ถ้าเขา happy ก็ค่อยซื้อให้นะครับ ไอเดียของขวัญอย่างที่ สิบเจ็ด Galaxy Projector อันนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์หลอด แอล อี ดี ที่เขาออกแบบมาให้ project ได้แบบ ทั่วห้องบนเพดานตามผนังเป็นลายที่เราต้องการอย่างเช่นอาจจะเป็น ลายการ์ตูนลายแบบบรรยากาศสีรุ้งหรือบรรยากาศแบบอวกาศก็จะสวยมากตอนที่เราเปิดตอนกลางคืนมืดๆอันนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเนาะสามารถซื้อฝากกันได้เลยของขวัญอย่างที่สิบแปดของขวัญอย่างที่สิบแปดคือรองเท้าออกกำลังกายอันนี้ก็สำหรับสายออกกำลังกายทั่วไปมี หลายยี่ห้อที่ราคาไม่เกิน สองพัน ก็หาซื้อกันได้เลย ถ้าเขาเป็นคนชอบออกกำลังกาย หรือถ้าจะเชียร์ให้เขาออกไปจ็อกกิ้งเพื่อลดหุ่น ลดความอ้วน อันนี้ก็สามารถซื้อให้ได้นะครับ แต่ถามความสมัครใจหน่อยก็ดี ไอเดียอย่างที่ สิบเก้า พวงกุญแจน่ารักน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นของเอาไว้ดูต่างหน้านะครับ เผื่อซื้อเอาไว้ให้คนรัก หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบ พ่อแม่หรืออะไรที่แบบอยู่ใกล้กันอะไรอย่างนี้ เป็นของแบบค่อนข้างโรแมนติกสำหรับผมนะ ถ้าคนสำคัญให้ผมก็จะเก็บเอาไว้แล้วก็พกติดตัวไปตลอด ไอเดียของขวัญอย่างที่ ยี่สิบ ครับ อย่างที่ ยี่สิบ จะเป็นกันดั้มพลาโมโมเดลต่างๆนะครับ อันนี้ก็ของเฉพาะทางเช่นกัน คนที่ชอบเขาก็ชอบไปเลย แต่อันนี้ผมจะบอกนิดนึงว่าในงบเพียง สองพัน บาทเนี่ยอาจจะซื้อตัวที่เขาเล่นกันไม่ได้ พวกตัวที่เขาแบบเล่นสะสมกันส่วนใหญ่จะราคาเป็นหมื่นไปจนถึงแบบ อาจจะแบบแสนอัพไปจนถึงล้านเลยก็มีนะครับ ถ้าในงบ สองพัน แล้วเราเลือกซื้อไม่เป็น เราก็อาจจะดูแค่ว่าเขาชอบการ์ตูนเรื่องอะไร เขากำลังเล่นแบบตัวเรื่องอะไรอยู่ แล้วก็เลือกซื้อให้ตรงตามความชอบของเขาก็พอแล้วครับ ไอเดียของขวัญอย่างที่ ยี่สิบเอ็ด เสื้อผ้าออกกำลังกายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น sport bra สำหรับคุณผู้หญิง แล้วก็ hoodie ไว้สำหรับใส่ชกมวยวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ กางเกงวอร์ม กางเกงใส่วิ่งเลือกซื้อได้เลย ไอเดียอย่างที่ ยี่สิบสอง การ์ด subscribe media ต่างๆ อย่างเช่น Netflix อ่า Spotify หรือว่า Apple Music นะครับ ถ้าพวกเขาฟังเขาก็ต้องจ่ายพวกนี้อยู่แล้ว เราก็ซื้อเป็นของขวัญให้เขาได้เลย ไอเดียของขวัญอย่างที่ ยี่สิบสาม ลำโพง บลูทูธ ลำโพงบลูทูธก็สำคัญเวลาที่เราไปข้างนอกพวกเที่ยวตามป่าตามเขาตามทะเลนะครับ ไปตั้งวงดีดกีตาร์อะไรพวกนี้ใช้ได้เลย แต่ที่สำคัญลองถามเขาก่อน โดยเฉพาะคนที่เขาเล่นพวกแบบลำโพงเครื่องเสียงอยู่แล้ว เขาอาจจะซื้อตัวที่แบบแพงเป็นหมื่นพกติดตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราซื้อราคา สองพัน ไปเขาก็คงไม่ใช้ลองถามดูก่อนนะครับ ไอเดียของขวัญที่ ยี่สิบสี่ Headphone Stand อันนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบจัดโต๊ะคอมสวยๆ ถ้าเขาเป็นคนประเภทนั้นนะครับ ก็หาซื้อให้ได้เลย ลองดูก่อนว่าของที่เขามีมันแบบ อ่า เป็นแบบไหน เราก็ซื้อให้สวยกว่าที่เขามี พวกนี้มันจะมี อ่า adapt หลายอย่างมากเลย อาจจะมีแบบ แอล อี ดี สวยๆด้วย ไปจนถึงมีฟังก์ชันพวกมี ยู เอส บี สำหรับเสียบ อ่า อุปกรณ์อย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ไอเดียที่ ยี่สิบห้า ครับ Portable Table เอาไว้ติดข้างเตียง อันนี้อาจจะมีคนที่ยังไม่เคยเห็น มันจะเป็นโต๊ะแบบนี้ครับ เอาไว้ติดข้างเตียงของเราเผื่อแบบเวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วอยากจะหยิบโทรศัพท์มือถือ เปิดโคมไฟหรือว่าหยิบหนังสือมาอ่านก็จะได้สะดวกครับ ไอเดียของขวัญชิ้นที่ ยี่สิบหก กระเป๋า backpack แบบ cool cool in trend นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่แบบไปไปมามาฮิตเป็นช่วงๆนะครับ ก็ลองดูว่าช่วงนี้มีอะไรที่มัน in trend หรือเปล่า สามารถหาซื้อให้ได้เลย ที่สำคัญก่อนซื้อก็ดูสไตล์การแต่งตัวของเขาด้วยว่ามันเหมาะกับสไตล์ที่เขาชอบหรือเปล่า บางคนอาจจะชอบเป็นแบบแนวแมนๆลายทหาร บางคนอาจจะชอบเป็นแบบหนังกลับ เป็นแบบผ้าที่แบบไม่พิมพ์ลายเยอะ บางคนอาจจะชอบเป็นแนวลายการ์ตูน บางคนก็อาจจะชอบเป็นแนวสีพาสเทล สีหวานๆ สีแบบแนวแบบผู้หญิงแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูว่าเขาเป็นคน character แบบไหน ของขวัญชิ้นถัดไปน้ำหอม อันนี้ก็อมตะตลอดกาลอยู่แล้ว เขานิยมซื้อให้กันอยู่แล้วนะครับ ไอเดียของขวัญอย่างที่ ยี่สิบแปด AirTag ครับ อันนี้ก็จะเป็นของสำหรับสาวก Apple นะครับ ก็จะเป็นเหรียญสีเงินเงินเอาไว้ใส่ตามพวกของใช้ต่างๆ หรือว่าแปะเอาไว้แขวนเอาไว้ก็ได้นะครับ เป็นพวงกุญแจก็ได้ มันจะทำให้เราสามารถแท็กตำแหน่งของอุปกรณ์พวกนั้นที่เราแขวนเอาไว้ได้ ทาง iPhone ของเรา มันจะทำให้ป้องกันของหายครับ ก็มันเป็นของสำหรับคนที่ขี้ลืมทำของหายบ่อยๆ หรือว่าวางของเอาไว้ตามบ้านแล้วหาไม่เจออะไรพวกนี้เหมาะมากเลย ครับถัดไปอย่างที่ ยี่สิบเก้า แว่นตาแฟชั่น แว่นตากันแดดทั้งหลายนะครับ อันนี้ basic อยู่แล้ว อันนี้ผมคอมเมนต์แนะนำนิดนึงว่าเลือกให้ตรงกับทรงหน้าของเขา มันจะมีรูปทรงแว่นที่เหมาะกับทรงหน้าต่างๆ ลองไป Google ดูนะครับ ต่อไปไอเดียของขวัญอย่างที่ สามสิบ อุปกรณ์ช่างเอาไว้ใช้ในรถยนต์ หรือว่าตอนที่รถยนต์เสียครับ ถ้าคนที่เราจะให้ของขวัญเป็นคนขับรถ แล้วก็เป็นคนที่เป็นแล้วก็ชอบเรื่องแบบช่างซ่อมรถอยู่แล้ว อันนี้จะเหมาะมากเลย มันจะเป็นชุดเครื่องมือพิเศษต่างๆ ที่มันไม่ได้มีในเครื่องมือที่เขาแถมมาให้ในรถอยู่แล้ว ปกติเวลาเราซื้อรถมา มันจะมีเครื่องมือแถมมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เครื่องมือพวกนั้นมันอาจจะใช้ได้ไม่ทุกสถานการณ์ แล้วก็อาจจะขาดบางอย่างไปทำให้เราทำงานได้ไม่สะดวกเท่าไหร่ เราก็สามารถซื้อชุดเครื่องมือพิเศษพวกนี้เอาไปให้เขาได้ มันจะเป็นพวกตัวต่อให้แบบมันยาวขึ้นหรือว่าเป็นหัวชนิดพิเศษทำให้เราทำงานง่ายขึ้น แล้วเครื่องมือพวกนี้มันจะช่วยชีวิตได้มากเลยเวลาที่เรารถเสียอยู่กลางป่ากลางเขาครับ ต่อไปไอเดียของขวัญอย่างที่ สามสิบเอ็ด ยังคงเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้ในรถได้อยู่ นั่นคือเครื่องดูดฝุ่นมือถือครับ อันนี้ก็จะสะดวกมากเวลาที่ใช้ดูดพวกเศษขนม เศษฝุ่น เศษอะไรที่มันเล็กๆติดอยู่ตามคอนโซล หรือว่าตามเบาะที่เราเช็ดไม่ออกนะครับ ไอเดียของขวัญชิ้นที่ สามสิบสอง ที่ชาร์จแบบ wireless อันนี้ก็ฮิตอยู่ในปัจจุบัน ไอเดียที่ สามสิบสาม ชุดน้ำแข็งเทียม มันจะเป็นก้อนโลหะเอาไว้แช่เย็น แล้วมันก็จะดูดความเย็นเอาไว้ แล้วมันจะเย็นเหมือนกับตัวมันเป็นน้ำแข็ง สำหรับคนที่เป็นสายดื่ม ชอบดื่มไวน์ ดื่มวิสกี้ แต่ไม่อยากจะใส่น้ำแข็งลงไปให้มันเจือจาง ทำให้รสชาติของเหล้าเบียร์ของเรามันเสียไป ไอเดียที่ สามสิบสี่ ภาพวาดภาพปริ้นศิลปะต่างๆ แปะตามผนังครับ อันนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบงานอาร์ตงานศิลปะสำหรับใครที่อยากจะหาภายในราคา สองพัน บาท ลองหาเป็นพวกงานปริ้นดู พวกนี้จะราคาไม่แรงมาก มีตามพวกที่ขายของตกแต่งบ้านทั่วไปเลย พวก อีเกีย พวกแบบโฮมโปร พวกนี้จะมีขาย ถ้าเกิดเป็นงานวาดมือจริงๆนะครับ พวกนี้ราคามักจะเกิน สองพัน หมดครับ ต่อไปไอเดียที่ สามสิบห้า สมุดบันทึกประจำปีหรือว่า planner ครับ คริสต์มาสอีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้ว คนที่เขาใช้สมุด planner พวกนี้เขาก็จะใช้ทุกปี เขาก็ต้องหาซื้อเล่มใหม่ของเขาทุกปีอยู่แล้ว หรือถ้าคุณผู้ฟังท่านใดอยากจะสร้างนิสัยที่ดีให้กับคนที่เรารัก ให้เขาสามารถวางแผนชีวิตได้เก่งขึ้น อันนี้ก็จะเป็นไอเดียที่ดีไอเดียหนึ่งเลยครับ ไอเดียที่ สามสิบหก โปรเจคเตอร์ อันนี้ไม่ใช่โปรเจคเตอร์ที่ใช้ตามห้องประชุมนะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์เอาไว้ใช้ตามห้องนั่งเล่น พวกนี้มันจะสามารถต่อกับแท็บเล็ตแล้วก็มือถือได้ แล้วก็สามารถฉายจอบนแท็บเล็ตของเราลงไปบนผนังได้ครับ ไอเดียของขวัญอย่างที่ สามสิบเจ็ด ครับ ต้นไม้เทียมเล็กๆ หรือว่าอาจจะเป็นต้นไม้แท้ก็ได้ที่ไม่ตายง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นต้นกระบองเพชรเล็กๆ สวยๆ นะครับ พวกนี้เอาไว้สำหรับคนที่ทำงานกับจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับ แล้วก็พักผ่อนสายตาจากจอคอมพิวเตอร์ได้ เพราะว่าสีเขียวมันจะช่วยให้สายตาเราได้พักผ่อนชั่วครู่ แล้วมันจะมีผลทางจิตวิทยาด้วยทำให้เราผ่อนคลายจากความเครียดได้ครับ อาหารนี้ผมขอจัดแสงใหม่นิดนึง เพราะว่าผมถ่ายตอนเย็นแล้วแสงมันหมด ก็ขอย้ายหลอดไฟมาที่ฝั่งนี้นะครับ มาต่อที่เนื้อหากันเลยดีกว่า ของขวัญต่อไปเบอร์อะไรแล้วเนี่ย <laughs> ต่อไป สามสิบแปด แล้วนะครับ สามสิบแปด คือตัว press กาแฟหรือว่าเขาเรียกกันว่า French Press ครับ เป็น gadget สำหรับคนรักกาแฟ กาแฟที่ press ออกมามันจะมีรสชาติความหอมที่แบบดีกว่ากาแฟสำเร็จรูปครับ และถัดไปอย่างที่ สามสิบเก้า สำหรับสายที่คนรักกาแฟเช่นกัน เมล็ดกาแฟดีๆครับ คนที่รักกาแฟเขาก็จะชอบชิมกาแฟไปเรื่อย โดยเฉพาะเมล็ดกาแฟที่เป็นแบบสายพันธุ์แปลกๆนะครับ พวกนี้มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัว ถ้าเราได้มีโอกาสได้ไปร้านที่เขาเป็นบาริสต้าดังๆ หรือว่าสถานที่ที่เป็นที่เพาะเมล็ดกาแฟก็ลองซื้อฝากเพื่อนหรือว่าคนที่คุณรักที่เป็นสายรักกาแฟได้เลย ต่อไปชิ้นที่ สี่สิบ ครับ กระจกแต่งหน้าแบบมีหลอด แอล อี ดี ครับ อันนี้สำหรับซื้อให้สาวๆ หรือว่าอาจจะไม่ใช่สาวก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบแต่งหน้า มันจะทำให้เราเห็น detail การแต่งหน้าแล้วก็สีที่แท้จริงในการแต่งหน้านะครับ ผมว่าถ้าซื้อไปผู้หญิงทุกคนน่าจะได้ใช้อยู่แล้วล่ะตัวเนี้ย ต่อไปอย่างที่ สี่สิบเอ็ด แล้วครับ เหลืออีกแค่ เก้า ชิ้นเอง ชิ้นนี้คือ mini blender เป็นเครื่องปั่นขนาดเล็กเอาไว้ปั่นพวกสมูทตี้ มันจะเหมาะเอาไว้ซื้อฝากคนที่เป็นสายทาน clean healthy ทั้งหลาย พวกนี้เขาจะเอาไว้ปั่นพวกโปรตีนกับผลไม้ หรือว่าเอาไว้ทำสมูทตี้ที่แบบเป็นสมูทตี้ clean เอาไว้กินตอนออกกำลังกาย ชิ้นที่ สี่สิบสอง ชุดแต่งหนวด เป็นของเฉพาะทางสำหรับคุณผู้ชายที่ชอบไว้หนวดไว้เครานะครับ และอยากจะแต่งให้มันเรียบร้อยเนียบๆ ก็ลองดูหน้าคนที่จะซื้อไปฝากก่อน อย่างเช่นผมอย่างนี้คงไม่ได้ใช้นะครับ ชิ้นที่ สี่สิบสาม Scratch Map Scratch Map จะเป็นแผนที่โลกครับ เอาไว้แปะหรือว่าแขวนไว้ที่ผนัง คุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นตามหนัง ไว้สำหรับตามล่าความฝันเที่ยวรอบโลกครับ อันนี้เหมาะสำหรับสายเดินทาง ไอเดียของขวัญที่ สี่สิบสี่ เชลฟ์วางหนังสือแบบแปะผนังครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือ แล้วก็อยากจะ decorate บ้านให้สวยๆด้วยหนังสือที่พวกเขามี ไอเดียชิ้นที่ สี่สิบห้า Standing Desk Converter ครับ หรือถ้าเรียกเป็นภาษาไทยคือมันจะเป็นโต๊ะเล็กๆ หรือว่าเป็นแท่นสำหรับปรับความสูงของโต๊ะทำงาน อันนี้เหมาะที่จะซื้อฝากสำหรับคนที่นั่งทำงานที่โต๊ะนานๆ มันจะปรับความสูงของจอคอมให้เหมาะกับระดับสายตาของเรา ตัวนี้ทุกวันนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ แล้วมันช่วยได้มากเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องปวดหลังแล้วก็ออฟฟิศซินโดรม ถ้าคนที่คุณรักยังไม่มีก็ซื้อได้เลยนะครับ เป็นของจำเป็นอย่างหนึ่ง ไอเดียที่ สี่สิบหก แท่นรองเท้าเวลาทำงานครับ อันนี้ก็จะเป็นของแก้ปวดหลัง ไอเทมสำหรับคนปวดหลังอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าปกติแล้วนิสัยคนเวลาที่เราทำงาน บางคนเขาจะติดนิสัยในการงอเข่าไปข้างหลัง หรือบางคนอาจจะติดนิสัยในการนั่งไขว่ห้าง นั่งขัดสมาธิบนเก้าอี้เวลาทำงาน ตัวนี้มันจะช่วยปรับพฤติกรรมของเราให้นั่งอยู่ในท่าที่ถูกต้อง แล้วก็ลดอาการปวดหลังส่วนล่างได้ครับ ไอเดียของขวัญชิ้นที่ สี่สิบแปด ของเบสิกสุดๆอย่างหนึ่ง ปากกาสลักชื่อเป็นของที่แบบเป็น personalize นะครับ เป็นเหมือนมีชื่อของเราอยู่บนนั้น เป็นของใช้ที่ทรงคุณค่าทางจิตใจ อย่างตัวผมมีคนให้มาตอนรับปริญญาทุกวันนี้ยังใช้แล้วก็เก็บอยู่เลย ต่อไปชิ้นที่ สี่สิบเก้า รองสุดท้ายแล้ว ตัวกันขโมยแบบจับแรงสั่นสะเทือน อันนี้ผมพยายามหา gadget แบบใหม่เอามาแปะนะครับ เป็น gadget ใหม่ที่ผมเห็นแล้วเออ มันน่าใช้อ่ะ มันจะเป็นคล้ายๆกับแท่นหรือว่าเป็นก้อนเล็กๆนะครับ แล้วก็มันจะมีแอปในการเชื่อมกับมือถือของเรา และถ้าเราเอา device ตัวนี้ไปวางทับบนของของเราที่อยู่บนโต๊ะ จะเป็นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแล็ป top ที่วางปิดเอาไว้ หรือว่าเอกสารต่างๆ มือถือของสำคัญต่างๆ แล้วเราจะตั้งล็อกเอาไว้ในมือถือของเราได้ ถ้ามีคนมาขยับของของเราโดยที่เราตั้งล็อกเอาไว้ มันจะส่งสัญญาณเตือนมาทางมือถือของเราทันที มันก็จะกันขโมยได้ในจังหวะที่เราออกไปกินข้าว ออกไปเข้าห้องน้ำ หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆที่ไม่ได้อยู่บนโต๊ะ เหมาะที่จะซื้อฝากให้กับคนที่ชอบไปนั่งทำงานตามข้างนอกอะครับ พวกแบบคาเฟ่ ร้านกาแฟ สตาร์บัค หรือแม้กระทั่งฟิตเนส หรือ co-working space ต่างๆ ถึงแม้ที่พวกนี้มันจะมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว แต่ว่าก็ป้องกันเอาไว้ดีกว่าใช่ไหมครับ ไอเดียของขวัญชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ ห้า สิบ เหมาะสำหรับนักเดินทางสาย adventure พวกเดินป่าเดินเขาไปทะเลนะครับ กล่อง safe ทนสภาพอากาศครับ แล้วกล่องมันจะออกแบบให้ทนสภาพอากาศได้ ใส่เดินไปตามที่ชื้นๆ หรือว่าที่แห้ง หรือว่าใส่เดินลุยฝนก็ได้ drop ลงไปในน้ำทะเลทำหล่นตกทะเลก็ได้ ของข้างในจะไม่เสียหาย แล้วมันจะมีระบบ save password ด้วยไม่ให้คนมาเปิดกล่องของเราแล้วเอาของของเราไป ในคลิปที่เขาสาธิตถึงกับขับรถทับมันยังไม่แตกเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับซื้อฝากคนที่เป็นสาย adventure ชอบกางเต็นท์ชอบปีนเขาไปทะเลหรือว่าดำน้ำพวกนี้ได้หมดเลยครับ โอเคหมดแล้วกับไอเดียของขวัญ ห้าสิบ อย่างที่จะให้คนที่คุณรักในวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยทำให้คุณผู้ฟังนึกออกกันได้บ้าง ไม่มากก็น้อย วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอพิเศษที่ channel ผมปกติจะไม่ทำแนวนี้ออกมานะครับ ก็เป็นโอกาสพิเศษแล้วกันมอบให้คนที่เข้ามาฟัง channel ของผม ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนมีความสุขโดยทั่วกันในวันปีใหม่แล้วก็วันคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนี้ แล้วก็ฝากคอนเทนต์แนวอื่นๆใน channel ของผมด้วย ขอบคุณที่ติดตามจนจบวิดีโอ ผมต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ